สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับทางช่อง TikTok Facebook ก็รวมไปถึงแฟนเพจของผมด้วยกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมผลการของเมื่อวานนะครับในครอบครัวต้องบอกว่าสดชื่นไปที่ใครในครอบครัวหรือว่าได้ตามครอบครัวไปนะครับส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเด็ดๆแบบนี้นะครับตามเข้าไปรับได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับมีรายละเอียดทิ้งไว้อยู่นะครับส่วนของวันนี้นะครับที่หยิบยกขึ้นมาให้ถึง6คู่รวมถึงชุดต้องการ3อีก3ตัวนะครับไปเริ่มดูกันเลยนะครับคู่แรกโกนิงเก้นนะครับเจอฟอร์ทูน่าซิตานะครับคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างฟอร์ทูน่าได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับกิมไรส์นะครับเจอทางด้านของกิวิเซนเต้คู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างกิมาไรส์นะครับและติดกำแพงสูงเต็มเกมให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่3เป็นวิเซล่าเจอทางด้านของเบนฟิก้าคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่4นะครับ FC รวงนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางด้านของโมนาโกคู่นี้ก็มองไปที่ทีมเยือนของโมนาโกและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่5นะครับอันตายสปอร์นะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางด้านของเบซิกตัสนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอันตายสปอร์และติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่6คู่สุดท้ายนะครับออสเตนเด้นะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางด้านของรอยัลอันเวิร์บนะครับคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างอันเวิร์บและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนชุดต้องการ3วันนี้ที่หยิบยกขึ้นมานะครับ3ตัวเน้นวันนี้นะครับตัวแรกนะครับเป็นทางด้านของฟอร์ทูน่าซิตานะครับตัวที่2เป็นทางด้านของเบนฟิก้าและตัวที่3ตัวสุดท้ายเป็นทางด้านของแอสโมนาโกนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ รับชมกันได้นะครับ ใครจะขัดจะสวนไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับใครจะไปด้วยกันก็ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ไฮไลท์ของเดอะการหรือว่าเดอะการต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ